สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สาม ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สาม ถึงข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการ ที่พระเยซูคริสต์ทรงมาปรากฏกับสาวก หลังจากที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตาย นะพระองค์ก็มาปรากฏกับเหล่าสาวก ซีโมนเอ่ย ยากอบ ยอห์น คนสนิทอ่ะเจ็ดคนนะที่ที่พระองค์มาปรากฏ สิ่งหนึ่งที่เอ่อ เราเห็นก็คืออะไร คือเมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าสาวก โอ้แตกกระเจิง <laughs> แตกกระเจิง คนนู้นไปตรงนู้น คนนี้ไปตรงนี้ สิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกคืออะไร ทุกคนก็กลับมา กลับมาอาชีพตัวเองที่ก่อนมาที่เคยทำก่อนที่จะติดตามพระเยซู ซีโมนเปโตรก็ไป จับปลาใช่ไหมก็อาชีพเดิมเป็นชาวประมงก็ไปจับปลานู่นนี่นั่นนะครับ สิ่งที่พระองค์มาปรากฏนะครับ เอ่อสองเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างแรกก็คือว่าพระองค์ทรงเข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์ นะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทำไมต้องรื้อฟื้น เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์เหล่าสาวกเนี่ยไม่สนใจแล้ว เหล่าสาวกกระเด็นกระดอนไปหมดเลย เยซูเหรอไม่สนใจแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ตัวเองไปเลี้ยงจับปลาไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่พระองค์ทรงมาปรากฏเพื่ออะไร เพื่อกลับรื้อฟื้นความสัมพันธ์กลับมา เพื่อนำเหล่าสาวกกลับมาที่จะ มีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ครับนั่นคือเหตุผลประการแรก เหตุผลประการที่สองเพื่อนำเหล่าสาวกเข้าสู่การรับใช้อย่างเต็มตัว ครับในช่วงที่พระเยซูอยู่กับเหล่าสาวกเนี่ยก็มีการส่งใช่ไหมมันมีด้วยว่าอ่ะส่งไปสองคนสองคนสองคนไปประกาศแล้วก็กลับมาซิรายงานว่าเป็นยังไงบ้าง สาวกก็ไปแล้วก็กลับมารายงาน แต่ว่าก็ยังอยู่กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ก็ยังยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์และพระองค์กลับมาครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์กลับมา เพื่อที่จะนำเหล่าสาวกที่จะออกไปในการรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้น หลังจากพระธรรมกิจการถ้าถ้าเราทราบเนี่ยหลังจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเสด็จลงมาแล้วก็สถิตอยู่กับเหล่าผู้เชื่อเหล่าผู้เชื่อก็ออกไปประกาศมีคนกลับใจมากมาย นั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำไมพระเยซูคริสต์ต้องมาปรากฏกับเหล่าสาวก การเสด็จมาปรากฏกับเหล่าสาวกหลายครั้ง มันเป็นภาพจำลองถึงเราเหมือนกัน ครับโอเคในภาพจำลองหลายครั้งเราก็ เบือนหน้าหนีไปจากพระเจ้าใช่ไหมครับก็เหมือนกับเหล่าสาวกที่ไม่สนใจพระเยซูแล้วเพราะพระเยซูตายไปแล้ว หลายครั้งเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเจอวิกฤตเมื่อเราเจออะไรที่ไม่ถูกใจเราก็หันหน้าหนีจากพระเจ้าแต่ว่า พระเจ้าก็เรียกเรากลับมาพระเจ้าก็มาปรากฏกับเรา นะปรากฏกับเราหลายครั้งโอเคไม่ใช่หลายครั้ง พระองค์ไม่ได้มาปรากฏให้เราเห็นจะๆนะแต่หลายครั้งก็มาผ่านทางคนข้างๆเรา คนที่เคยเป็นพี่เลี้ยงเราคนที่เคยเป็นสบเราคนที่เคยหนุนใจเรา ก็มาปรากฏในรูปแบบนั้นแล้วก็นำเรากลับมา นำเรากลับมาที่เพื่อที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง นะ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้นะโอเคอาจจะมีช่วงหนึ่งที่หลงไปจากทางของพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ นำ คนนั้นกลับมาโดยผ่าน คนรอบข้าง นะคนรอบข้าง อ่าพี่เลี้ยงจะเอาไปตามคนนี้มาสิในกอหายไปนานละ ก็ไปกลับมาแล้วก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าใหม่ นะและสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็เตรียมชีวิตของนายกอที่จะออกไปสู่การรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มตัว นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเหล่าสาวกหลายครั้งก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเหมือนกัน นะเราอย่างที่บอกตอนต้นก็คือว่าเราก็จะมีประสบการณ์นะ มีบางช่วงบางเวลาที่กระเด็นกระดอนไปเหมือนเหล่าสาวก แต่ว่าสุดท้ายพระเจ้าก็จะนำเรากลับมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้านำเรากลับมาก็เราก็เต็มที่กับพระเจ้า นะเต็มที่ในการรับใช้พระเจ้าเต็มที่ในการสำแดงชีวิตของเราเต็มที่ในการกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง จุดประสงค์เดิมนะเพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติในชีวิตของเรา ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ